ข่าวด่วนมาแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง-เพชรบ้านแพงนะครับก็ได้นำเงินไปให้คนที่ร้องเพลงตามข้างถนนนั่นเองครับเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับน้องก็ได้ไปจอดตรงหน้าเซเว่นเนาะแล้วก็เห็นคนที่นะครับร้องเพลงตามข้างถนนนั่นก็คือเขาได้เขียนป้ายไว้ว่าคนพิการร้องเพลงเพื่อลูกนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งก็ไม่วายที่จะสงสารนะครับแล้วก็นำเงินไปให้นั่นเองเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับก็จะได้เดินทางไปแสดงที่วัดบ้านผือตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับก็ต้องขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะวันนี้ก็ถือได้ว่าโอ้โหเห็นคนที่เขา ยากลำบากนะครับอุ๋งอิ๋งก็ไม่วายที่จะเข้าไปช่วยนะครับเรียกได้ว่านี่แหละทุกคนคนที่จะได้ดีไปหน้าคนที่จะโด่งดังนะครับต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับนะ อุ๋งอิ๋งก็คือได้นำเงินไปให้เลยตามมาด้วยแม่ติ๋มนะครับแม่ติ๋มก็ได้นำปัจจัยไปให้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆอุ้มก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับที่นำคลิปดีๆมาให้รับชมแล้วก็ให้พี่อุ้มได้มาอ่านข่าวนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆของอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอุ้มก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋ง-เพชรบ้านแพงให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากทุกคน
แค่นี้ค่อย แล้วแ
ยอดพี่น้อง
เรา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกล ที่เธอมั่นใจ เขาเป็นคนสำคัญ
เอาเนี่ย ติดไหม อีหล่าเพิ่นเห็นเพิ่นรู้ตนเพิ่นก็เลยเพิ่นสิไปเข้าห้องน้ำเพิ่นก็เลยเอาเงินไปให้100จ้ะโอ้ยสุดยอดนี่แม่ติ๋มให้อีก100นะคะพี่น้อง
ภายในใจ
นี่แม่นมติ๋มให้อีก100ค่ะ
ก็ยัง
สุดยอดค่ะ แม่นมติ๋มให้100 บาทนะคะ พี่แอดมินให้40 บาทนะคะ น้องวิ่งให้100เพิ่นดีดม่วนอยู่เด้พี่น้อง
ซาซา มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางที คือสัทธาฟัง ฟัง แล้ว จากกันไปตามเวลา จากกันไป ใจ แต่ไม่เป็น ไร ไม่เป็นไร ฉันจะบอกให้เธอเข้าใจ พอแล้ว ที่ใคร บ้างน้อยคอยใจ รักสับสนในใจเสมอ ที่ความควรหา มาเหมือนเดิม จะพอเธอเดิน
นี่พี่น้องค่ะ มีคนเอามาให้อีกแล้วนะคะ ชื่นใจค่ะพี่น้อง ชื่นใจ น้องเนาะค่ะ น้องพิการเนาะค่ะ บ่แม่น
โอ้ 18 ปีขึ้นไป บักหลาได้เท่าไหร่ล่ะ
17 กว่าๆ
17 กว่าๆ ไอ้แม่แก้วมาแล้ววันที่นี่ อุ๋งอิ๋ง แม่แก้วตามมาจากหนองยาป้องพุ้นน่ะ นั่น เออ นั่น นี่ได้ยินแม่แก้วนะ น้องลำเพลินมาด้วย น้องลำเพลินมาด้วย ยายแก้วมาแล้ว
ครับผม
ยายแก้ว FC แฟนคลับสาวน้อยครับพี่น้อง ไปสู่หม่องสู่บ่อนสู่แก่
แม่นครับ
เครื่องดื่มโสมโอทีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับพี่น้องครับ กินแล้วดื่มแล้วครับ ติดอกติดใจในรสชาติ อย่าลืมนะครับ ที่ร้านตู้แช่ ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ มีจำหน่ายขายให้ท่านขวดละ 10 บาท แต่วันนี้เราทำการแจกฟรี โอ้ย แม่แก้วมาแล้วครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอให้ได้ขึ้นเป็นร้อยล้านพันล้าน ร้อยเท่าพันเท่าแม่เด้อ นะครับ ลูกสาวเราอยู่เมืองนอก ก็ขอให้เจริญเจริญ FC แฟนคลับรู้จักหมดสู่คนเนี่ย บ่ธรรมดาเด้อ
ครับ
มาสมคุพอ แม่แก้วแจกทิป เอาพี่น้องไปครับ ไปครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีจำนวนจำกัดครับพี่น้องครับ หมดแล้วหมดเลย มีจำนวนจำกัด ผ่านมาเมื่อสักครู่เป็นการเช็คซาวด์ทดสอบระบบเสียง ตอนนี้เข้าที่เข้าทางเลยพี่น้องครับ เป็นช่วงลงไปแต่งเนื้อแต่งตัวรอเวลาครับ ประมาณ 2 ทุ่ม 45 คณะกรรมการนะครับ จะได้ขึ้นกัดเปิด เอามีรถขวางประตูเข้าบ้านนะครับ ไปขยับรถออกให้ด้วยนะครับ ทอผู้เฒ่าคอควาย 7590 ถ้าบ่ผิดเนาะ กรุงเทพนะครับ 7590 กรุงเทพ ทอผู้เฒ่าคอควาย ช่วยไปขยับรถออกจากหน้าบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาพี่มอสเปิดเพลง เปิดเพลงเบาๆ สะก่อน ก่อนสอดไปหลับเวลาครับ ขออนุญาตพาลูกสาวลงไปแต่งหน้าจักบาทหนึ่งสะก่อนนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ
สะออนความฮักของแพงของ FC ครับ เวลาอุ๋งอิ๋งออกมาเช็คซาวด์
เช็ค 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 หนึ่ง สอง